เรื่องของการคุกคามกันในที่ทำงานหรือว่า Workplace Harassment เนี่ย มีอยู่หลากหลายรูปแบบแล้วก็ อย่างที่บอกไปใน EP ก่อนหน้านะครับคือมันส่งผลกระทบเชิงลบ ต่อพนักงานก็ดี ต่อตัวองค์กรก็ดีนะครับดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ องค์กรมักจะให้ความสำคัญ ในการที่จะสร้างบรรยากาศสร้างสภาพแวดล้อมในการทำงานที่พนักงานเนี่ยอยู่ด้วยกันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย หรืออยู่ด้วยกันแบบ civilized นะครับ แสดงความ นับถือกันยอมรับกันให้เกียรติกัน เคารพในความแตกต่างทางความคิด ทำงานกันแบบเป็นมืออาชีพนะครับ ไม่ปฏิบัติต่อกันในทางที่มันจะส่งผลให้เกิดการคุกคามข่มเหงกัน ซึ่งแน่นอนครับในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่องค์กรต่างๆจะต้องมีนโยบายนะ มีแนวปฏิบัติต่างๆกำหนดออกมาเพื่อที่จะป้องกันรวมทั้งแก้ไขปัญหาไม่ให้มันเกิดการคุกคามกันในที่ทำงานได้ ผมมีคำแนะนำในหลายเรื่องนะครับ ที่อยากจะคุยให้ฟัง โดยประมวลจากความเห็นของบรรดาผู้รู้บรรดานักวิชาการต่างๆรวมทั้งจากประสบการณ์เองที่ได้มีโอกาสไปแลกเปลี่ยน ประสบการณ์กันแลกเปลี่ยนมุมมองทัศนะกัน กับกลุ่มที่เป็นผู้เข้ารับการอบรมซึ่งเป็นผู้บริหารระดับกลางและผู้บริหารระดับสูงขององค์กรต่างๆเนี่ย พอที่จะสรุป ถึงแนวทาง ถึงกรอบนโยบาย ในการที่จะป้องกัน การคุกคามกันในที่ทำงานได้สัก5เรื่องก็แล้วกันนะครับ เรื่องแรกครับ เราต้องเอาให้ชัดว่าตกลงเนี่ย ไอ้พฤติกรรมที่เป็นการคุกคามกันในที่ทำงานเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมทางเพศหรือพฤติกรรมการคุกคามโดยใช้อำนาจของผู้บังคับบัญชา หรือพฤติกรรมที่พนักงานคุกคามกันเองที่เรียกว่า peer harassment เนี่ยนะครับมันเป็นประมาณไหนและลักษณะการแสดงออกการปฏิบัติระหว่างกันที่เป็นการคุกคามกันเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับเอาให้ชัดเจน ถามว่าทำไมเหรอเพราะว่าถ้าเกิดมันมีการที่จะต้องไปสอบสวนการดำเนินการกันทางวินัยอย่างเงี้ย เราจะได้รู้ว่าอ๋อพฤติกรรมในลักษณะแบบนี้การปฏิบัติออกมาระหว่างกันในลักษณะแบบนี้นี่เองที่เป็นการคุกคามกันในที่ทำงานมันก็ชัดเจน อันที่สองครับ ผมคิดว่าองค์กรต่างๆควรกำหนดนโยบายกำหนดแนวปฏิบัติ ถึงวิธีการที่จะตรวจสอบ การรายงานพฤติกรรมการคุกคามกันในที่ทำงาน ตรวจสอบผ่านอะไรผ่านทั้งช่องทางต่างๆที่เราเปิดรับเพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลรวมทั้งเบาะแส ไม่ว่าจะเป็นคำบอกเล่าของพนักงานที่ถูก คุกคามก็ดีหรือจากบุคคลอื่นซึ่งพบปะเรื่องการคุกคามกันแล้วเขาไม่ค่อยยอมรับในเรื่องแบบนี้ มันเป็นเรื่องที่มันไม่แฟร์มันเป็นเรื่องที่เป็นการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมนะครับเขาก็ ชี้เบาะแสมาให้องค์กรไปดำเนินการรวมทั้งข้อมูลจากการสัมภาษณ์ก่อนออกจากงานหรือว่าข้อมูลจาก Exit Interview นะครับที่บ่งบอก ตรงๆในเรื่องที่เกี่ยวกับ Workplace Harassment นะครับ 3 ครับ ต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นะครับคือเราจะดำเนินการอย่างไรเมื่อตรวจสอบและพบว่ามีพฤติกรรมการปฏิบัติที่เป็นการคุกคามกันในที่ทำงาน ขั้นตอนการดำเนินการจะทำอย่างไร จะมีการตั้งกรรมการสอบไหม ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือการชี้เบาะแสเนี่ยจะมีการเปิดเผยตัวของผู้ชี้เบาะแสหรือผู้ร้องเรียนหรือไม่นะครับ เพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหาเรื่องการคุกคามกันแล้วพอมีใครเรสเรื่องนี้ขึ้นมาปุ๊บมันก็เงียบไปตามสายลมนะครับมันไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะว่าอย่างไรก็ตาม มันเป็นหน้าที่ขององค์กรที่จะต้องไปจัดการนะครับจะต้องไปตรวจสอบและดำเนินการให้เกิดความโปร่งใสและความยุติธรรมตรงไปตรงมามากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ อย่าลืมนะครับว่า เรื่องของการจัดการกับปัญหาการคุกคามในที่ทำงานมันต้องจัดการอย่างรวดเร็วนะครับเพราะคนที่รู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมเนี่ย มันมีแนวโน้มเนี่ยที่เขาจะไม่อยากอยู่กับองค์กรต่อไป และอย่างที่บอกไปนะครับคนที่ไม่อยากจะอยู่กับองค์กรเนี่ยแปลว่าเขามีทางไป แต่คนที่ยังทนอยู่กับองค์กรต่อไปแปลว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปที่ไหน มันจะกลายเป็นเราจะมีโอกาสที่จะสูญเสียคนเก่งและคนฝีมือดีในที่ทำงานออกไปเพราะไอ้พฤติกรรมแบบนี้มันยากที่จะยอมรับได้อยู่แล้วนะครับ เรื่องถัดมาเรื่องที่4คือ จะต้องมากำหนดว่า มันจะมีกระบวนการในการ ฝึกอบรมในการสร้างการเรียนรู้ให้กับพนักงานอย่างไร เพื่อให้รู้ว่าพฤติกรรมอะไรบ้างที่ไม่พึงประสงค์ พฤติกรรมอะไรบ้างที่แนะนำให้ปฏิบัติเพื่อเป็นการป้องกันแก้ไขหรือ ไม่ให้เกิด พฤติกรรมการคุกคามกันในที่ทำงานการฝึกอบรมเนี่ยนอกเหนือจากจะเป็นการให้ความรู้เบื้องต้น นะครับยังควรจะต้องบอกด้วยว่า เมื่อเกิดสภาพการคุกคามกันในที่ทำงานแล้วเนี่ยมีวิธีการดำเนินการอย่างไรจะร้องเรียนจะชี้เบาะแสหรือจะอะไรไงในช่องทางไหนแบบใดบ้างนะครับ เอาให้ชัดเจนนะครับและเรื่องสุดท้ายนะครับ มันคงจะต้องมีการ มาเยียวยากัน มาแก้ไขปัญหาเวลาที่มันมีใครสักคนหนึ่งหรืออาจจะเป็นคนเดียวหรือหลายๆคนก็ได้ที่ได้รับผลกระทบจากการคุกคามกันในที่ทำงาน เราจะ ดูแลกันยังไง นะครับจะเป็นการให้คำปรึกษาแนะนำของนักจิตวิทยาที่เป็นผู้ให้คำปรึกษาในภายนอกนะครับภายนอกองค์กรที่เราว่าจ้างกันเข้ามาหรือว่าจะเป็นบุคลากรภายในของเราที่เรา well train ในเรื่องลักษณะแบบนี้เลยนะครับนั่นแหละคือส่วนที่สำคัญมาก แต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมนะครับว่าบทบาทของคนที่จะจัดการเรื่องแบบนี้มันคงไม่ใช่องค์กรฝ่ายเดียว มันคงเป็นผู้บังคับบัญชานี่แหละเป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการอย่างท่านทั้งหลายนี่แหละที่จะต้องคอยสอดส่องดูแลนะครับแล้วก็ จัดการไม่ให้มันเกิด เรื่องเกิดราวเกิดปัญหาในการคุกคามกันในที่ทำงาน นะครับและที่สำคัญมาก ท่านอย่าเป็นคนที่ทำให้เกิดการคุกคามคือไปคุกคามลูกน้องโดยใช้อำนาจหรือไม่ว่าจะเป็นการคุกคามทางเพศเสียเอง เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย มันยาก ที่ องค์กรเราจะขับเคลื่อนงานต่อไปได้ เหมือนที่บอกไป ถ้าไปเผลอทำหรือทำแบบนั้นขึ้นมาจริงๆเนี่ยต้องยอมรับผลกระทบในทางลบที่จะเกิดขึ้นด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าองค์กรใดก็ไม่ต้องการ อยากให้ไปทบทวนฟังสักนิดหนึ่งว่า ใน EP นะใน EP ที่ผมพูดถึงเรื่องของผลกระทบจากการคุกคามในที่ทำงานเนี่ยมันมีมุมไหนบ้างนะครับ แล้วก็นำมาทบทวนดู ท่านจะเป็นกำลังสำคัญมากในการที่จะจัดการกับเรื่องนี้ รวมทั้งการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยครับ